ตายแล้วจะได้พบกันอีกไหม คำตอบจากพระพุทธเจ้า ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พ่อแม่ ลูกหลาน ปู่ย่าตายาย เราทุกคนต่างเกิดมาอยู่ร่วมกันชั่วระยะเวลาหนึ่ง หัวเราะ ร้องไห้ กินอยู่ ใช้ชีวิตร่วมกัน แต่วันหนึ่งเมื่อความตายมาเยือน เราทุกคนต่างต้องจากกันไปคนละทาง หลายคนคงเคยตั้งคำถามในใจว่า เมื่อตายแล้ว เรายังจะได้พบกับคนที่เรารัก เราผูกพันไหม ยังจะได้มีโอกาสพบพานกับลูกหลานอีกหรือเปล่า หรือว่าสุดท้ายแล้ว ความตายจะพรากเราจากกันตลอดกาล หากใครอยากรู้ว่าเมื่อเราตายจากกันแล้ว จะมีหนทางใดที่ทำให้เรากลับมาพบกันอีกในภพภูมิหน้า เชิญฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้อริยทรัพย์ Channal จะมาเผยความลับ เกี่ยวกับหัวข้อธรรมะที่ว่า ตายแล้วเราจะได้เจอพ่อแม่ ญาติพี่น้อง สามีภรรยา หรือคนที่เรารักอีกไหม คำถามนี้เกิดขึ้นในใจของเราทุกคน เพราะความรักและความผูกพันที่มีต่อกัน เมื่อต้องจากลากันด้วยความตาย หัวใจของเราก็อดไม่ได้ ที่จะโหยหา และหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้กลับมาพบกันอีก แต่คำตอบของพระพุทธเจ้านั้น ไม่ได้ตอบแบบง่ายๆว่า จะได้พบ หรือไม่ได้พบ พระพุทธองค์ทรงให้คำตอบที่ลึกซึ้ง เต็มไปด้วยปัญญาและความเมตตา เพื่อเปิดดวงตาให้เราเห็นความจริงของชีวิตและความตาย เพราะความตายไม่ใช่จุดจบ แต่คือการเปลี่ยนภพ โดยในสายตาของคนทั่วไป ความตายคือจุดสิ้นสุดของชีวิต เป็นการจากกันไปตลอดกาล แต่ในทางพระพุทธศาสนานั้น ความตายไม่ใช่จุดจบ หากแต่เป็นเพียงการเปลี่ยนภพภูมิ เป็นการเคลื่อนย้ายของจิตวิญญาณจากร่างนี้ไปสู่ภพใหม่ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม กรรมเป็นผู้จำแนกสัตว์ให้สูงหรือต่ำ นั่นหมายความว่า หลังจากที่ร่างกายเราได้แตกดับ สิ่งที่ดำเนินต่อไปก็คือจิต หรือที่บางคนเรียกว่าดวงวิญญาณ และจิตนี้จะถูกกรรมที่เราทำไว้ในชีวิตกำหนดให้ไปเกิดในภพภูมิต่างๆ หากทำบุญมากก็ได้ไปอย่างสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามีบุญปานกลางก็ยังได้ไปอยู่อย่างโลกมนุษย์ ถ้าโมหะมากก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าละโมบโลภมาก ยึดติดกับความยากก็ไปยังภูมิของเปรตอสุรกาย ถ้าทำบาปหนักชั่วช้าก็ไปจุติอย่างนรกภูมิ สังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิดที่ไม่มีจุดเริ่มและจุดจบ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ชีวิตหลังความตายไม่ใช่เรื่องของความสิ้นสุด แต่คือการเวียนว่ายในสังสารวัฏหรือวัฏแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย เราทั้งหลายเคยเป็นญาติกันมาก่อนแทบจะนับไม่ถ้วน บางชาติเราอาจเคยเป็นพ่อแม่ลูกกัน บางชาติอาจเป็นเพื่อน บางชาติอาจเป็นศัตรู หรือแม้แต่คนแปลกหน้า ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นว่าการพบและพลัดพรากเป็นเรื่องปกติในจักรวาลของชีวิต หลายคนอาจเชื่อว่าหากเราปรารถนาจะได้พบใครอีกในภพหน้า ก็ย่อมสามารถทำได้ บ้างก็ว่าให้อธิษฐานตั้งจิตปรารถนา บ้างก็มีเคล็ดวิธีตามหลักความเชื่อ แต่ในทางพุทธศาสนาไม่ได้เชื่อเช่นนั้น การจะได้พบผ่านกันไม่ใช่การตั้งความปรารถนา หากแต่เป็นเจตนากรรมที่จะเป็นตัวกำหนด พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนาเป็นกรรม ซึ่งหมายความว่า สิ่งที่เราทำด้วยเจตนา ความคิด คำพูด แม้การกระทำ จะสะสมเป็นพลังกรรม ที่ผลักดันให้จิตไปสู่ภพใหม่ ที่เหมาะสมกับกรรมนั้น เช่นหากเราทำความดีมาก มีจิตเมตตา เราอาจไปเกิดในภพภูมิที่สูง เช่นมนุษย์ หรือเทวดา แต่หากเราทำชั่ว มีจิตอาฆาต เราอาจไปเกิดในภพภูมิตามเช่น เปรต อสุรกาย หรือสัตว์นรก โดยขอยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้เข้าใจอย่างง่ายๆ ให้ทุกท่านลองนึกถึงการจบการศึกษาจากโรงเรียนหนึ่ง โดยนักเรียนแต่ละคนจะไม่ได้ไปที่เดียวกัน บางคนตั้งใจเรียน ได้ทุนไปเรียนต่อในสถานศึกษาที่ดีๆ บางคนต้องกลับบ้าน เพราะทำคะแนนไม่ถึง พ่อแม่ก็ไม่สามารถส่งเรียน บางคนถูกให้ออกจากระบบการศึกษา เพราะทำตัวเกเรไม่ตั้งใจเรียน ความตายก็เช่นเดียวกัน แต่ละคนจะไปเกิดใหม่ไม่เหมือนกัน ขึ้นกับพฤติกรรมและจิตใจขณะมีชีวิตอยู่ โดยจุดสำคัญที่เราต้องเข้าใจ ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่คือการเปลี่ยนภพ จิตจะเคลื่อนไปตามแรงกรรมที่ทำไว้ การเกิดใหม่ไม่ใช่เรื่องของบุญคุณหรือความผูกพัน แต่เป็นเรื่องของเหตุและผลของกรรม จึงไม่มีใครกำหนดได้ว่าจะได้พบกันอีกหรือไม่ เว้นแต่มีกรรมร่วมกัน เราแต่ละคนล้วนมีความทรงจำ ความผูกพัน และความรักต่อบางคนในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความรักต่อพ่อแม่ ลูกหลานญาติพี่น้อง คู่ชีวิต หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิท ความรู้สึกเหล่านี้มันฝังลึกเข้าไปในใจ จนบางครั้งเราอดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามว่า ถ้าตายจากกันไปแล้ว เราจะได้พบกันอีกไหม ความผูกพันเป็นเรื่องของใจ แต่ภพหน้าเป็นเรื่องของกรรม ความรักความผูกพันและความคิดถึงเป็นเรื่องของใจในปัจจุบัน แต่ภพภูมิที่เราจะไปเกิดหลังความตาย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้น หากแต่ขึ้นอยู่กับกรรมที่ได้ทำไว้โดยเจตนา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย หมายความว่า เมื่อเราตายไปแล้ว สิ่งที่จะกำหนดว่าจิตของเราจะไปเกิดในภพใด คือผลรวมของกรรมทั้งหมด ไม่ใช่เพราะเรารักหรือผูกพันกัน ไม่ใช่เพราะเราสวดอ้อนวอนถึงกัน ไม่ใช่เพราะเราสัญญากันก่อนตายว่าจะมาพบกันอีก แม้จิตจะมีความปรารถนา แต่ถ้าแรงกรรมที่นำพามีทิศทางต่างกัน ก็อาจไม่มีทางได้พบกันเลยตลอดหลายพันภพ หลายแสนภพในสังสารวัฏ ทุกท่านลองนึกภาพว่า มีคนสองคนยืนอยู่ที่ริมแม่น้ำใหญ่ ทั้งคู่ต่างโยนเรือของตนลงไปในแม่น้ำพร้อมกัน แต่เรือหนึ่งถูกกระแสน้ำพัดขึ้นเหนือ อีกเรือล่องไปทางใต้ แม้จะโยนพร้อมกัน แม้จะปรารถนาจะให้ลอยไปพร้อมกัน แต่เมื่อแรงกระเพื่อมของกระแสน้ำหรือแรงแห่งกรรมต่างกัน ทิศทางย่อมต่างกัน นั่นก็อุปมาเปรียบเทียบของกรรม แม้เราจะรักกันเพียงใด ประสงค์อยู่ร่วมกันและพบกันเพียงไร หากกรรมไม่สัมพันธ์กันในปัจจุบัน ก็อาจไม่มีทางอยู่ในภพเดียวกันได้ กรรมร่วมคือกุญแจแห่งการกลับมาพบกัน แต่ในบางกรณีพระพุทธศาสนายืนยันว่า หากบุคคลมีกรรมร่วมกันอย่างแนบแน่น มีโอกาสจะได้พบกันอีก เช่นสามีภรรยาที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันด้วยความรัก ความเข้าใจ สร้างบุญร่วมกัน หรือที่เรียกว่าศีลเสมอกันอย่างต่อเนื่อง พ่อแม่ลูกที่มีความผูกพันด้วยใจบริสุทธิ์ และมีศีลธรรมร่วมกัน เพื่อนหรือญาติที่ร่วมกันทำบุญ ทำความดี พูดจาไพเราะ มีความปรารถนาดีต่อกันเสมอ กรรมที่คล้ายกันจะดึงดูดให้วิญญาณเหล่านั้นกลับมาใกล้กันอีก อาจมาในรูปแบบเดิม หรืออาจสลับบทบาท พ่อได้กลับมาเกิดเป็นลูก แม่ได้กลับมาเกิดเป็นภรรยา เพื่อนได้กลับกลายมาเป็นคู่ชีวิต แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่มีใครยืนยันได้ว่าต้องเป็นเช่นนั้น เพราะสิ่งที่กำหนดภพหน้าคือกรรมทั้งหมด ไม่ใช่เพียงกรรมเดียว หรือความรู้สึกเพียงช่วงหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสเกี่ยวกับการกลับมาพบกันอีกว่า แม้จะเคยเป็นญาติกันมาก่อน หากกรรมปัจจุบันไม่สัมพันธ์กัน ก็ย่อมไม่ได้กลับมาเกี่ยวข้องกันอีก นั่นแสดงให้เห็นว่า การพบกันอีกครั้งหลังความตาย ไม่ใช่เรื่องแน่นอน ความผูกพันในอดีต แม้จะงดงามเพียงใด ก็ไม่สามารถเอาชนะกฎแห่งกรรมได้ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ กล่าวมาถึงตรงนี้ เนื้อหาที่เราท่านได้เรียนรู้ไปในวันนี้ นั้นมีสาระสำคัญที่น่าครุ่นคิด พอที่จะสรุปพอสังเขปว่า ประการที่หนึ่ง ความตายไม่ใช่จุดจบของชีวิต หากแต่เป็นการเปลี่ยนภพไป สิ่งที่เรียกว่าเรา คือจิต หรือวิญญาณที่ยังคงสัมประสิทธิ์ตลอดสังสารวัฏ จึงไม่มีอะไรที่จะกลัววิสัยใหม่ หรือให้ยืดเยื้อกับความโศกเศร้าจากการพลัดพรากกันด้วยความตาย ประการที่สอง การเกิดใหม่นั้นถูกกำหนดโดยกรรม ไม่ใช่ความปรารถนาหรือความรักของใจ กรรมคือแหล่งธรรมชาติที่มีพลังเบียดเบียนจุดประสงค์ ความตั้งใจ และการกระทำทั้งหมดของเรา จึงจะหล่อหลอมชะตาชีวิตภพหน้าไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประการที่สาม ความรักและความผูกพันเป็นเรื่องของใจ แต่การพบกันอีกครั้งเป็นเรื่องของกรรม แม้เราจะคิดถึงใครอย่างไม่มีวันสิ้นสุด แม้เราจะปรารถนาจะได้พบกันอีก หากแรงกรรมที่นำพาเราแยกทิศทางไป ก็อาจไม่มีทางได้พบเลยแม้จะผ่านไปนับพันๆภพ ประการที่ 4 การพบกันอีกครั้งหลังความตายนั้น มีเพียงวิธีเดียว นั่นคือการสร้างกรรมร่วมกัน ทำบุญร่วมกัน ทำความดีร่วมกัน และปลูกจิตธรรมที่สัมพันธ์กัน เมื่อกรรมเหล่านี้เชื่อมโยง พลังแห่งกรรมจะดึงดูดให้จิตเหล่านั้นวนเวียนกลับมาใกล้กันอีก ดังนั้น คำตอบจากพระพุทธเจ้าต่อคำถามที่ว่า ตายแล้วจะได้เจอพ่อแม่อีกไหม นั่นไม่ใช่ได้ หรือไม่ได้ แบบง่ายๆ หากแต่เป็นการบอกให้เรารู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่มือของเราที่นี่ และตอนนี้ หากเราต้องการให้บุคคลที่รัก บุคคลที่ผูกพัน ชีวิตที่เสื่อม ชีวิตที่เลื่อมใสมากลับมาพบเจอเราอีกในภพหน้า เราต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ทำบุญร่วมกัน สร้างกรรมแห่งการเมตตาและความเสียสละซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นการให้ข้าวปลาอาหาร ความช่วยเหลือ ความหวังดี หรือแม้กระทั่งการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มีศีลธรรม ยึดถือหลักการถูกต้อง และหลีกเล้นจากความชั่ว กรรมของศีลธรรมเป็นกรรมที่หนักแน่นและยั่งยืน เมื่อเราทำเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง กรรมดีร่วมกันเหล่านี้ก็จะเชื่อมโยงเราไว้ด้วยพลังแห่งการทำดี และอย่างไรก็ดี แม้ว่าเราจะไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะพบกันในภพหน้า ความรู้สึกที่ดี ความสุข ความสงบสุขที่เราได้ประสบในชีวิตนี้ ก็เป็นผลแห่งกรรมแล้ว และทั้งหมดนี้คือคำตอบของพระพุทธเจ้า ที่มากกว่าการบอกว่าได้หรือไม่ได้ เพราะพระองค์ทรงเปิดให้เราเห็นว่า แม้ความตายจะมา ความดีและกรรมของเราจะไม่ตายไป และวันหนึ่ง พวกเราก็อาจจะกลับมาเจอกันอีก ถ้าเราปลูกเมล็ดนั้นไว้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ หวังว่าเนื้อหานี้จะนำความสงบสุข ความเข้าใจและปัญญาในทางธรรมมาสู่กัลยาณมิตรทุกท่าน ฟังคลิปนี้จบแล้ว ท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใด คอมเมนต์พูดคุย แลกเปลี่ยนเพื่อเป็นธรรมทานซึ่งกันและกันได้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ